มาเปลี่ยนบทจากคุณผู้ชมมาเป็นผลงานทางจอเงินกันบ้างดีกว่าครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนั่นก็คือการพบกันครั้งแรกนะครับของหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับแล้วก็สาวญาญ่าอุรัสยานะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับชื่อว่าผ่อนรักนอกระบบคุณผู้ชม เปิดตัวฮือฮามากเพราะว่าเป็นการพบกันที่แบบว่าแฟนคลับละครและคู่นี้น่ะการแสดงนะทั้งสองคนอ่ะเล่นดีกันบ้างแล้วก็ยิ่งมาเจอกันนะคนแบบว่าคุณภาพมาเจอกันแฟนๆก็อยากดูนะคุณผู้ชม ล่าสุดนะครับมีการเปลี่ยนชื่อภาพยนตร์คุณผู้ชมจากผ่อนรักนอกระบบนะครับเป็นชื่อเรื่องนี้คุณผู้ชม เธอ ฟอร์แคช สินเชื่อรักแลกเงิน แล้วก็พร้อมปล่อย teaser ออกมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าใครได้ไปดูนะหนังน่าดูมาก
อืม
และที่สำคัญนะ หนุ่มไบร์ทมาในลุคที่แบบว่าเขาเรียกอะไรมีลุคผมยาวนิดๆใช่ไหมครับกร้าวใจมาก
เออ
สาวญาญ่าก็สวยมาก แล้วก็มีการแบบว่านักแสดงหลายคนนะครับที่ร่วมเล่นนะครับมีนี่เลย พี่ป๋อมแปมด้วยเล่นเรื่องนี้ด้วย แล้วก็มีแบบว่าฉากริมทะเลนะ
อืม
ก็สามารถไปดูกันได้นะครับใน teaser นะ ถามว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรคุณผู้ชมก็เสร็จดังนะครับ เกี่ยวกับว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นหนี้เธอ ฟอร์แคช สินเชื่อปลดหนี้รูปแบบใหม่ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีเครดิต มีแค่หัวใจก็พอ แล้วคนไทยก็จะรักหนี้ รักหนี้ใช่ไหม
นี่เออ
นักทวงหนี้หล่อนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแฟนๆอ่ะอยากเป็นหนี้
เออ <laughs> มาทวงฉันบ่อยๆสิคะเออ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ได้ผู้กำกับนะครับ ฝีมือดีนะครับ อย่างคุณวาสุเทพนะครับมือเขียนบทสุพรรณหงส์นะครับ จากเรื่องบาลิลาดาที่การันตีผลงานมาบักบายคุณผู้ชม
<laughs> เสียงแม่ก็คือไปอีกแล้วอ่ะ
เชื่อว่าแฟนๆนะครับ รอดูกันแน่นอน
เออ
ปักหมุดนะคุณผู้ชม เตรียมนะกดไปแบบว่าซื้อตั๋วหนังก็ได้นะ วันที่ 25 เมษายนนี้ หลังวันสงกรานต์นะคุณผู้ชม เวลาสงกรานต์จบปุ๊บใช่ไหมก็มาดูหนังเรื่องนี้กันได้ 25 เมษายนนี้นะ
จ้ะ
แล้วคุณจะเชื่อว่า เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ของคนไทยที่น่าดูนะ แล้วก็ได้พระนางเคมี
อืม
ที่ทุกคนรอคอยแล้วก็นักแสดงคุณภาพมาเจอกัน ยังไงก็ปังไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน พระเอกร้อยล้านนางเอกร้อยล้านต้องมาแล้วครับคุณผู้ชมยังไงเรารอติดตามกันได้นะครับกับเธอ ฟอร์แคช สินเชื่อรักแลกเงินนะครับ 25 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อื ม <chuckles>
นี่สิดู teaser มาเขาก็ทำดีนะ ดูแบบว่าน่าสนใจดีนะ
Okay.
น่าดู
นี่เลยเขาบอกว่าคนทวงหนี้หล่อไงนะ
เออก็บอกแล้วก็มาหาฉันทุกวันสิคะเออ <laughs> จ่ายวันละบาท <laughs> ได้ไหม
ให้มาทุกวัน
<laughs> อยากให้มาทุกวัน
อยากเจอหน้าทุกวัน
แต่ต้องเป็นแบบนี้นะ <laughs> ถ้าไม่เป็นแบบนี้ขออนุญาตไม่เป็นหนี้
แต่ก็ติดตามกันได้นะครับ
<laughs>